สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด โดนอีกแล้ว ชูวิทย์ ซัดแรมโบ้ เปลี่ยนนายได้เพียงเศษกระดูก แฉ อิทธิพลเบื้องหลังคริสตัลคลับ นายชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์ อดีตสสบัญชีรายชื่อ และหัวหน้าพรรครักประเทศไทย โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัว ระบุว่า หุ้นส่วนนอมินี อิทธิพล และลิ่วล้อ คริสตัลคลับ และเอ็มเมอรัล ลงทุนไปหลายร้อยล้านบาท สถานที่หรูหราโอโถง ตั้งอยู่ในทำเลที่ดินแพงดั่งทองคำ อย่างถนนทองหล่อ แหล่งรวมคอนโดหรูหรา ร้านอาหารแพงระยับ มีใครสงสัยไหมว่าเงินลงทุนมากมายขนาดนี้ เจ้าของสถานที่คริสตัลคลับ คือใคร มีตัวตนมาจากไหน ทำอาชีพอะไรมาก่อน รายได้ขนาดไหน เสียภาษีเท่าไหร่ข่าวว่าเจ้าของชื่อออสยังเป็นคนหนุ่ม สามสิบ กว่าๆ แต่ขยายสาขาเป็นว่าเล่น แต่ละสาขาไหนจะค่าที่ ค่าก่อสร้าง ค่าตกแต่ง และที่สำคัญคนไม่มีตัวตน ไม่มีที่มาที่ไป ไฉนจู่ๆจะมาเปิดได้ยิ่งใหญ่แบบนี้ คอนเน็กชันจากไหน ใบอนุญาตสถานบริการมีหรือเปล่า หรือว่าเป็นนอมินีใครให้ออกหน้ารับแทน เรื่องราวเหล่านี้ไม่ใช่เจ้าหน้าที่รัฐ จะหลับหูหลับตา เพราะเงินหรือเส้นสายใหญ่โต แท้จริงใครคือหุ้นส่วนที่อยู่เบื้องหลังคลับดังแห่งนี้ ที่เป็นแหล่งรวมเหล่าลูกคนดัง ไฮโซ นักการเมือง เศรษฐีกระเป๋าหนักมาเที่ยว คนธรรมดาเดินดินกินเงินเดือนหาเช้ากินค่ำ ไม่มีสิทธิ์แม้แต่จะเหยียบเข้าไป เรื่องอย่างนี้สิ ที่ผมว่าหน่วยงานสารพัดของรัฐน่าจะสนใจมากกว่า ไม่ใช่ทำแบบขอไปที ให้เรื่องพ้นไปวันๆ แล้วแซงว่าเราเป็นคนดี ไม่กินไม่เที่ยว ไม่ยุ่งเกี่ยวกับสถานที่อโคจร แถมมาเอาเรื่องขู่เข็นผม คนที่เอาเรื่องนี้มาพูดให้เป็นประโยชน์ต่อสาธารณชนสังคมไทย คนทำมาหากินที่ต้องเดือดร้อนโดยมาตรการเข้มงวดที่เรียงหน้ากระดานกันออกมาแบบวัวหายล้อมคอก เช้าสายบ่ายเย็น คำสั่งออกมาไม่หวาดไม่ไหว จนทั่วประเทศกระทบหนัก เพราะคนติดจากคลับคนรวย แต่พานซวยเหมารวมปิดกันหมด แต่ทีกับเจ้าของต้นต่อแพร่กระจายโควิด อย่างคริสตัลคลับ หรูอู้ฟู่ ที่รับเงินรายได้มากมายมหาศาล กลับไม่มีใครกล้าแม้แต่จะแตะว่าในความบกพร่องละเลยอย่างนี้ สมควรต้องปิดไปเลยหรือไม่ เพราะแม้แต่ใบอนุญาตให้เปิดสถานบริการยังไม่มี ซ้ำยังไม่ต้องรับผิดชอบใดๆต่อสังคม และประชาชน ผู้ประกอบการอื่นๆก็พลอยเจอนโยบายปิดหมด สี่สิบเอ็ด จังหวัดระลอกแรกยังใช้หนี้ไม่หมด ระลอก สองสาม ยังตามมา คนจะเดินทางกลับบ้านช่วงสงกรานต์ก็ไม่กล้า ต้องเก็บตัวอยู่กับที่ การท่องเที่ยวฟุบต่อ ความเชื่อมั่นสูญหาย ความเสียหายมากมาย ล้วนมาเกิดตั้งต้นจากคลับคนรวยคำถามง่ายๆ ว่าทำไมความรับผิดชอบจึงตกอยู่กับชาวบ้านที่ไม่รู้อิโหนอิเหน่ แถมสถานที่แพร่กระจาย เพียงแค่ถูกปิดไป สิบสี่ วัน เหมือนกันกับคนอื่นเพียงเท่านั้นหรือสภาพสถานที่ที่ผมโชว์ให้ดูถือว่าหรูหราที่สุด ลงทุนสูงสุดในประเทศไทย หากสืบสาวให้ดีจะเจอว่าเงินลงทุนเหล่านี้ลงขันมาจากหุ้นส่วนธุรกิจใด ซ้ำรอยกับหลงจู๊สมชายที่เรียกว่าความวัวยังไม่ทันหาย ความควายก็เข้ามาแทรกคำตอบมีให้ แต่จะให้ปิดปากหรือให้เปิดปาก เพราะผลประโยชน์ของสังคมที่จะได้รับจากข้อมูลนี้เป็นเดิมพันที่สูง ถือเป็นเรื่องน่าสนใจมากกว่าที่จะหว่านแหทำให้ที่อื่นๆอีกทั่วประเทศเดือดร้อนไปด้วย ผมและประชาชนพอจะมีสิทธิถามท่านรัฐบาลได้บ้างไหมครับหรือว่าต้องให้นั่งฟังท่านแถลง ห่วงแต่รักษาภาพลักษณ์ของรัฐบาล และชื่อไทยคู่ฟ้าที่เอามาเปรียบเปรย โดยมีลิ่วล้อนายก ชมผมว่าแก่จนผมงอก สุนัขเลียตูดไม่ถึง พูดไม่คิดไปทำให้นายกเสียหาย ผมคงต้องยอมรับ และขอบคุณที่เอาไปเปรียบกับสุนัข เพราะผมนั้นเป็นสุนัขที่มีเจ้านายเดียว ไม่ได้เป็นสุนัขสองราง เปลี่ยนนายได้เพียงเศษกระดูก แล้วยอมเลียแข้งเลียขาเอาใจนาย อย่างน้อยที่เห่าไปเพื่อประโยชน์ของเจ้าของบ้านประชาชนในช่วงนี้ ดีกว่ามากัดกันเองครับ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากแนวหน้า อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ